Vivatactic วันนี้จะขอรีวิวยอดดาวยิงที่ร้อนแรงที่สุดณเวลานี้ เออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่า เออร์ลิง ฮาแลนด์นั้นมีความสามารถเฉพาะตัวทั้งความแข็งแกร่ง ความเร็ว ความฉลาดในการหาพื้นที่ การอ่านจังหวะบอล และที่สำคัญที่สุดคือมีสมาธิกับเกมสูงมากครับ เรามาดูการจบสกอร์แต่ละรูปแบบของฮาแลนด์กันเลยครับ รูปแบบที่หนึ่ง การใช้ความเร็ว ในสมัยที่เขาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้น การรับลูกแทงบอลจากด้านหลัง และใช้ความเร็วเข้าไปยิงประตู เป็นจุดเด่นของเขาเลยครับ โดยเขามีลูกยิงแบบนี้ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากลูกยิงของจังหวะ open play เลยทีเดียว แต่วิธีการเล่นของแมนซิตี้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่มีฮาแลนด์เป็นศูนย์หน้าตัวเป้านั้น มีความแตกต่างออกไปครับ ซึ่งฮาแลนด์ทำประตูจากจังหวะดังกล่าวได้แค่ สาม ประตูจาก ยี่สิบ ประตู คิดเป็นเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และเรียกจุดโทษอีกหนึ่งประตู ฮาแลนด์เรียกจุดโทษได้ในเกมเปิดสนามพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ฮาแลนด์วิ่งไปรับบอลหลังลายจากลูกแทงของกุนโดกัน และเรียกจุดโทษ และเกมนี้ก็มีอีกหนึ่งประตูครับ จากลูกแทงของเควินเดอบรอยน์ เขาใช้สปีดวิ่งเข้าไปยิง ถัดมาเป็นเกมกับคริสตัลพาเลซครับ ที่รับลูกแทงจากกุนโดกัน และใช้ความเร็วความแข็งแกร่งเบียดเข้าไปยิงประตู และเกมที่พบกับวูฟแฮมตันครับ อีกหนึ่งประตูที่ฮาแลนด์ใช้ความเร็วควบบอลเข้าไป แต่จังหวะนี้กองหลังวูฟถอยครับ และเปิดพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษ ให้ฮาแลนด์สับด้วยเท้าขวาเข้าประตูไป การเข้าทำรูปแบบที่สองครับ คือ drop ลงมาเชื่อมบอล เพื่อดึงกองหลังให้ตามขึ้นมา และเกิดพื้นที่ด้านหลังให้เพื่อนร่วมทีมวิ่งสอด หรือตัวเองวิ่งเข้าไปจบสกอร์ นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องของความต่อเนื่องในการขึ้นบอลของทีมอีกด้วย ภาพนี้จากเกมพบกับแอสตันวิลล่าครับ จังหวะนี้ฮาแลนด์ลงมาชิงบอลให้แบร์นาโด และต่อบอลกันขึ้นไปครับ โดยจังหวะสุดท้ายเขาได้วิ่งไปยังพื้นที่ว่าง แต่จังหวะนี้ไคลวอลเกอร์ไม่ได้จ่ายครับ และยิงออกไป ต่อมาภาพนี้ครับ เป็นเกมกับบอร์นมัธ เขา drop ลงมาและแอสซิสต์ให้กุนโดกันเข้าไปยิงประตู และอีกเกมหนึ่งกับนอตติงแฮมครับ เขา drop ลงมาดึงตัวประกบ จากนั้นจ่ายให้โฟเดน และตัวเองวิ่งเข้าไปจบสกอร์ในพื้นที่ว่าง ซึ่งการ drop ตัวลงมามีส่วนร่วมกับเกมของฮาแลนด์นั้น ทำให้เขายิงได้หนึ่งประตูครับ รูปแบบที่สามครับ คือการเล่นของตัวรุกในพื้นที่ริมเส้นและพื้นที่ half space โดยการเข้าทำของแมนซิตี้นั้นจะพยายามให้ตัว cross บอลมีพื้นที่และเวลาเพื่อ cross บอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ และมีเป้าหมายการจบอยู่ที่ฮาแลนด์ การเข้าทำ pattern นี้ส่วนใหญ่ที่เราเห็นบ่อยๆเลยจะเป็นการเล่นของเควินเดอบรอยน์กับฟิลโฟเดนครับ เรามาดูประตูจาก pattern นี้กันครับ แบร์นาโดรับบอลทางริมเส้น และเลี้ยงจี้เข้าด้านใน โดยดึงตัวประกบเข้าไปด้วย ทำให้พื้นที่ริมเส้นเปิด ทางเดอบรอยน์ที่อยู่ในพื้นที่ half space วิ่งออกไปรับบอลทางริมเส้น เปิดให้ฮาแลนด์เหาะยิงเข้าไป ประตูถัดมาเป็นเกมกับเซบีย่า โฟเดนอยู่วงนอกครับ และดึงตัวประกบไป ทำให้ half space เปิด จากนั้นแทงบอลให้เดอบรอยน์วิ่งสอด half space ปาดให้ฮาแลนด์เข้าชาร์จที่เสาสอง จังหวะต่อมาครับเป็นเกมกับแมนยูไนเต็ด บอลเริ่มที่แจ็คกรีลิช โดยแบ็คขวาของแมนยูนั้นตามแจ็คกรีลิชอยู่ ทำให้พื้นที่เปิดว่าง โกเมสวิ่งเติมทางริมเส้น จากนั้นกรีลิชจ่ายบอลมาที่เดอบรอยน์ เดอบรอยน์แทงออกข้างให้โกเมสปาดให้ฮาแลนด์จบสกอร์ และอีกหนึ่งจังหวะครับเป็นการเล่นชิ่ง หนึ่งสอง กันระหว่างชาวคันเซโลและเดอบรอยน์ และปาดไปให้ฮาแลนด์ยิงเช่นเคยครับ ซึ่งการเข้าทำ pattern นี้ฮาแลนด์ทำไปได้ทั้งหมด สี่ ประตู รูปแบบที่ สี่ ครับ การโยนบอลจากพื้นที่ half space หน้ากรอบเขตโทษ ที่เราเห็นเห็นกันคือจังหวะการจบสกอร์แบบนี้ จะเป็นการยิงที่ค่อนข้างยากถึงยากมากเลยครับ คือต้องใช้สรีระเพื่อปะทะชิงจังหวะกับกองหลัง และใช้ skill การจับจังหวะบอล และมีสมาธิกับเกมค่อนข้างสูงครับ ภาพนี้จากเกมพบกับ Nottingham Forest ฟิลโฟเดน cross บอลจากพื้นที่ half space หน้ากรอบ และฮาแลนด์โฉบเข้าไปจบสกอร์ที่เสาแรก ถัดมาครับเป็นฟิลโฟเดนอีกแล้วครับ cross บอลจากพื้นที่ใกล้เคียงกับลูกเมื่อสักครู่นี้ ให้ฮาแลนด์โฉบเข้าไปโหม่งในเกมพบกับคริสตัลพาเลซ ต่อไปเป็นเกมที่พบกับทีมเก่าเขาครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และจะเป็นลูกยิงในตำนานแน่นอนครับ จากแอสซิสต์ไซก้อยสุดสวยของชาวคันเซโล และจบด้วยฮาแลนด์กระโดดถีบบอลเข้าไป และอีกหนึ่งลูกจากเกมเปิดบ้านพบกับแมนยูครับ จากลูกแอสซิสต์อย่างเหนือคาดของเควินเดอบรอยน์ และด้วยการที่จังหวะนี้บอลตกพื้นครับ ซึ่งคนยิงต้องมีการกะจังหวะบอลที่ดีมาก และใช้สมาธิค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ฮาแลนด์ก็ชาร์จเข้าไปได้ โดยเขาทำประตูจากจังหวะแบบนี้ให้กับแมนซิตี้ไปแล้วอีก สี่ ประตู การยิงในรูปแบบถัดไปคือการอยู่ถูกที่ถูกเวลา เราจะเห็นกองหน้าหลายๆคนนั้นได้ยิงลูกง่ายๆครับ อย่างที่เคยได้ยินกันว่ากองหน้าที่ดีต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลา ซึ่งฮาแลนด์นั้นก็มีคุณสมบัตินี้เช่นกันครับ โดยจะต้องใช้ความสามารถในการอ่านจังหวะบอลที่จะมาอยู่ในพื้นที่นั้นๆ หรือเรียกว่าสัญชาตญาณกองหน้า ภาพนี้เป็นเกมกับนิวคาสเซิลครับ ลูกบอล cross มาจากเดอะบอยมาที่ตัวชงที่เสาสอง และจังหวะนี้ฮาแลนด์เข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่บอลตกโดยไม่มีตัวประกบ และซัดจ่อๆเข้าไป ถัดมาเป็นเกมกับคริสตัลพาเลซครับ บอลปาดจากจอห์นสโตน มาที่ฮาแลนด์แปเข้าไปง่ายๆ ภาพต่อมาครับ เป็นเกมกับเซบีย่า จังหวะนี้ฟิลโฟเดนกำลังลากบอลขึ้นไป ส่วนฮาแลนด์นั้นพยายามถอยตัวเองเข้ามาอยู่ในลายเพื่อไม่ให้ล้ำหน้า พอจังหวะที่โฟเดนยิงบอลไป ฮาแลนด์ก็พุ่งเข้าไปเพื่อเตรียมรอซ้ำทันที และบอลก็กระเฉาะออกมาให้เขาซ้ำเข้าไปง่ายๆ อันนี้เป็นเกมกับนอตติงแฮมครับ บอลชงมาจากเสาสอง โดยมีฮาแลนด์อยู่ตรงนั้น และโขกจ่อๆเข้าไป ถัดมาก็เป็นการชิงจังหวะโขกลูกเตะมุมจากเกมพบกับแมนยูครับ ต่อมาเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพบกับโคเปนเฮเกนครับ จังหวะนี้ชอคันเซโลปาดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ ฉลับกองหลังของโคเปนเฮเกน และบอลมาในพื้นที่ที่ฮาแลนด์ยืนอยู่ เขาซัดด้วยขวาเข้าไป และอีกหนึ่งลูกครับ ในเกมเดียวกัน เป็นจังหวะต่อเนื่องจากลูกยิงแถวสองของโกเมส จากภาพนี้ครับ เมื่อบอลออกจากเท้าโกเมส ฮาแลนด์ออกสตาร์ทวิ่งเข้าไปเพื่อรอซ้ำทันที และบอลก็กระชอกออกมาให้เขาซ้ำเข้าไปง่ายๆครับ โดยฮาแลนด์ทำประตูจากจังหวะแบบนี้ให้แมนซิตี้ไปแล้วอีก เจ็ด ประตู จากการจบสกอร์โดยวิธีต่างๆนั้น เราจะเห็นว่าฮาแลนด์มีคุณสมบัติของศูนย์หน้าที่ครบเครื่องมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ความแข็งแกร่ง สมาธิกับเกม ความฉลาด การชิงจังหวะยิงลูกยากๆ การหาพื้นที่เพื่อให้ได้ยิงลูกง่ายๆ ณ ปัจจุบันที่ผมได้ลงคลิปนี้ไป ฮาแลนด์ยิงไปแล้ว ยี่สิบ ประตู จากการลงเล่นเพียง สิบสอง เกมเท่านั้น และแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้อาจมีเกมให้ลงเล่นได้ทั้งหมดถึง หกสิบ เกม ซึ่งถ้าเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้ว เขาอาจจะยิงได้ถึง หนึ่งร้อย ประตูเลยทีเดียว จบฤดูกาลนี้ ฮาแลนด์จะยิงให้แมนซิตี้ไปทั้งหมดกี่ลูก และเขาจะทำลายสถิติอะไรได้อีกบ้าง เพื่อนๆ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ